สวัสดีค่ะ พบกับแรมมี่ LadyBanna ค่ะ วันนี้นะคะก็มาอัปเดตการปลูกแตงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะคะ ไม่ได้อัปเดตคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลยนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะว่าในตอนนี้นะคะก็เริ่มมีการปลูกแตงกวาแล้วค่ะนี่นะคะ ตอนนี้ก็ปลูกได้ประมาณสัก หกเจ็ด แถวนะคะ วันนี้ก็มาทำความสะอาดแปลงค่ะถ้าหากว่าตรงนี้ไม่สะอาดนะคะ เขาก็จะมีแมลงแล้วก็มีหนอนนะคะ ก็จะทำให้ต้นแตงกวาแตงร้านของเราเนี่ยไม่เจริญเติบโตเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ว่างๆตรงนี้ต้องทำให้โล่งค่ะ แล้วก็ต้องทำให้สะอาดด้วยนะคะ พวกหนอนแมลงแล้วก็เชื้อราต่างๆ จะได้ไม่มารบกวนค่ะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับสำหรับการปลูกแตงกวาแตงร้านนะคะ ถ้าใครอยากปลูกให้ต้นสวยให้มีผลดกนะคะ ก็พยายามทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นที่ร่องแปลงนะคะ แต่ละร่องนะคะ ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ให้ยอดแตงนะคะ ขึ้นค้างนะคะ ตอนนี้ยอดแตงก็กำลังขึ้นค้างนะคะ ถ้าหากว่าแตงนะคะ เขาเลื้อยไปตามค้างได้ดีนะคะ ผลของเขาก็จะดกแล้วก็สวยด้วยนะคะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็ต้องหมั่นในการเนี่ยหมั่นหมั่นในการทำค้างแล้วก็หมั่นในการมัดยอดแตงด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เร่งการเจริญเติบโตนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างเพียงพอค่ะ อีกประมาณสัปดาห์กว่าๆนะคะ ก็น่าจะออกผลให้เราได้เก็บแล้วนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็กำลังออกดอกเพื่อนๆเห็นไหมนี่ค่ะ กำลังออกดอกออกผลนะคะ นี่ค่ะ กำลังออกดอกออกผลเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่นะคะ ข้างล่างนี่นะคะ เยอะเลย นี่เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะกำลังออกดอกออกผลเยอะเลยนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่หลังฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ปลูกเยอะค่ะ ก็จะปลูกประมาณสัก หกเจ็ดแปลงค่ะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นต้นมันสำปะหลังค่ะ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นต้นอ้อยนะคะ หลังจากที่ ทำนาเสร็จแล้วนะคะ มีการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ก็จะเป็นการตัดอ้อยไปส่งโรงงานนะคะ หลังจากตัดอ้อยเสร็จแล้ว ต้น มันสำปะหลังก็จะโตขึ้นในช่วงราวๆปีใหม่เสร็จนะคะ ก็จะมีการขุดเอามันสำปะหลังไปขายนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปลูกแตงนะคะ แล้วก็ จะเก็บแตงไปขายค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่แรมก็มาอัปเดตการปลูกแตงนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมตั้งนานนะคะ พี่แรมก็คิดถึงท่านผู้ชมอยู่นะคะ มีท่านผู้ชมท่านไหนที่คิดถึงกันบ้างคะ คอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะคะว่า อยากดูอะไรหรือว่าอยากชมอะไรนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ ตอนนี้โหยอดแตงก็กำลังสวยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ต้องเร่งในการใส่ปุ๋ยนะคะ สองสามวันก็จะใส่ปุ๋ยปุ๋ยครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับปุ๋ยที่ใส่นะคะ ก็จะเป็นสูตรเสมอนะคะ ก็จะเป็นสูตรสิบห้านะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ไปตามร่องนะคะ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ อันนี้ก็คือ นี่นะคะ ก็จะเป็น สายน้ำหยดนะคะ ในนี้เขาจะมีรูเล็กๆนะคะสำหรับการให้น้ำบนต้นแตงนะคะ สำหรับต้นแตงที่ปลูกนะคะหนึ่งหลุม เราก็จะปลูกแค่หนึ่งต้นนะคะ หยอดแค่หนึ่งต้นนะคะ หรือบางที ก็จะมีสองต้นก็มีนะคะ สองถึงสามต้นก็มี แต่ว่าถ้าเราเนี่ยถ้าเราปลูกแค่หนึ่งต้นเนี่ยก็คือผลของเขาจะดกแล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสวยเลยนะคะ สวัสดียามเที่ยงๆค่ะ หลายๆท่านที่เข้ามากันแล้วก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตสวนแตงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ บรรยากาศสบายๆนะคะ ที่แถวชนบทนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่แรมก็ขอ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของ LadyBanna มาตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าจะห่างหายกันไปนาน แต่พี่แรมก็จะพยายามอัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ